ห้องสมุดดิจิทัล โรงเรียนวัดนวลนรดิศมีการจัดการทรัพยากรสารสนเทศที่ทันสมัยครบถ้วน และสอดคล้องกับความต้องการของน้องๆนักเรียน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และสร้างนิสัยรักการอ่านอย่างยั่งยืน ด้วยบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา รวมทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้น้องๆ มีความสุข สนุกในการเรียนรู้ และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีการบริการและกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้อย่างไร้พรมแดนอีกด้วยล่ะครับ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร